นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning ค่ะ สัปดาห์นี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดนครนายกกันค่ะ ไปรีวิวรีสอร์ทบ้านพักริมน้ำที่ริเวียร่าวิลล่าบรรยากาศจะเป็นยังไงตามโมโมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
จังหวัดนครนายกมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ น้ำตกที่สวยงามมากมาย ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเยือน จึงมีรีสอร์ทต่างๆเปิดขึ้นมารองรับ วันนี้ทางรายการ Asia Morning จะพามาพักรีสอร์ทสำหรับคนรักธรรมชาติที่ได้มาตรฐานชาพลัส นั่นก็คือริเวียร่าวิลล่า รีสอร์ทค่ะ ริเวียร่าวิลล่า รีสอร์ท ตั้งอยู่ที่ตำบลสาลิกา มีคุณอรนิต พิกุลไสว เป็นเจ้าของบริหารงาน จุดเด่นของที่นี่คือบ้านพักทุกหลังจะอยู่ริมน้ำ บรรยากาศเต็มไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติ มีลานริมสระน้ำสำหรับจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ มีห้องประชุมรองรับหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ตลอดจนมีเวทีบริการสำหรับจัดงานปาร์ตี้บริเวณบ้านพักริมน้ำ ทางรีสอร์ทยังได้เปิดพื้นที่สำหรับสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่น ได้นำผลิตภัณฑ์ชุมชนมาให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อ เลือกชมกันแบบถึงมือกันเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะริเวล่าวิลล่านะคะพี่นิดกับทีมงานยินดีที่จะต้อนรับคุณนะคะ ที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ แค่ระยะทางประมาณ 100 กิโลเมตรนะคะสำหรับที่นี่เองนะคะ สามารถรองรับคุณลูกค้า นะคะ ได้ถึง 150 หรือ 300 ท่านในกรณีที่ปิดรีสอร์ทนะคะ บ้านทุกหลังอยู่ติดริมแม่น้ำค่ะ มีจักรยานปั่นฟรีนะคะ อยากจะให้คุณมาชื่นชมนะคะ อยากให้คนไทยกล้าที่จะออกมาพักผ่อน กล้าที่จะออกมาท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าที่นี่เองเป็นปลอดของกรุงเทพนะคะ เนื่องจากว่าอากาศดีมากค่ะนะคะ เรามีภูเขาล้อมรอบเราอยู่ 180 องศาเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ หน้าบ้านทุกหลังจะเป็นแม่น้ำนครนายกค่ะ ล่องแก่งขึ้นหน้าบ้านได้เลยค่ะสำหรับท่านที่จะไป ATV ไปเพนบอลก็ยินดีพาท่านไปเล่นนะคะ โดยมีบริการรถรับส่งด้วยค่ะนะคะ ที่นี่เองอาหารนะคะ เราจะมีบุฟเฟ่นะคะที่สุดฟินนะคะ อยากจะนำเสนอนะคะก็คือปาท่องโก๋นะคะ ซึ่งเราทำเองแล้วก็โชว์ kitchen อาหารเช้าทุกเช้าค่ะ เราเสิร์ฟทั้งข้าวสวยแล้วก็ต้มกับนะคะ แถมมีผลิตภัณฑ์ดีๆ พื้นบ้านของวิสาหกิจชุมชนของ OTOP 5 ดาวนะคะ ที่จะมาเปิดร้านเป็น Sunday Market ที่ริเวล่านะคะ เพื่อให้คุณจับจ่ายใช้สอยตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นนะคะ อาหาร snack ของทานเล่นนะคะ ทุกประเภทนะคะ หาซื้อนะคะ โดยที่ว่า save คุณนะคะ save คุณลูกค้าไม่ต้องแวะไปเสี่ยงระหว่างทางนะคะ ก็ทานข้าวอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วเดินทางตรงกลับบ้านได้เลยค่ะ แล้วได้ทำกุศลด้วยนะคะ ที่นี้อยากนำเสนอค่ะ มาช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาติดโควิดนะคะ ปิดกิจการนะคะ ปิดสถานที่ขายของนะคะ เขาเพิ่งมาขายที่นี่นะคะ เริ่มต้นขายมีความภูมิใจมากค่ะ ผลิตภัณฑ์มีการดูแลโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดนะคะ ที่ผลิตแพคเกจจิ้งความสะอาดนะคะ รสชาตินะคะ ปลอดสารนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับราคาที่พักนะคะ ที่นี่ก็จะมีบ้าน A และบ้าน B นะคะ เราเข้าโครงการเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดือนนี้มีนาเมษายังใช้ได้ค่ะ เพียงจองสิทธิ์ล่วงหน้า 7 วันแค่นั้นเองนะคะ ท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ สิทธิ์เที่ยวด้วยกันก็รัฐจ่ายให้ 40% คุณลูกค้าจ่าย 60% นะคะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ เราจะมีราคาบ้าน A ราคา 7,500 บาทนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะสำหรับ 6 ท่านสำหรับบ้าน B ค่ะ 9,500 บาทนะคะ อันนั้นสำหรับ 8 ท่านค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะ 1 ห้องรับแขกเช่นกันค่ะ ที่สำคัญเสน่ห์ของริเวียร่าอยู่ที่นะคะ ที่พักบรรยากาศสวย อาหารอร่อย นกก็เยอะค่ะ นครนายกมีนกกว่า 600 กว่าสายพันธุ์นะคะ มาชมและมาพักผ่อนได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สถานที่เรากว้างค่ะ เนื้อที่เราประมาณ 40 ไร่ ใน 40 ไร่เรามีจักรยานให้ปั่นฟรี นะคะเรามีสระว่ายน้ำแล้วก็สามารถเล่นน้ำในธารน้ำหน้าบ้านได้เลยค่ะแล้วเสียงวารีบำบัดก็คือเสียงน้ำที่ไหลผ่านหน้าบ้านนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นคืออาหารเราอร่อยทุกอย่าง เสิร์ฟด้วยข้าวอินทรีย์ผักพื้นบ้านแล้วก็ brown sugar เราปลูกผักเองค่ะฟินมากนะคะกับกระทะซีฟู้ดหมูกระทะหรือแจ่วฮ้อนนะคะค่ะสามารถที่จะ อยู่ได้หลายๆวันโดยที่ท่านไม่เบื่ออาหารนะคะยินดีค่ะ
ที่นี่ยังมีกิจกรรมล่องแก่งให้ลูกค้าได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน โดยให้ล่องตามลำน้ำมาถึงหน้าบ้านพักอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับพลอยโกะค่ะ
ทีมค่ะ
ในรายการ Asia Morning
เอเชียมอร์นิ่ ง
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปทำกิจกรรม Activity ค่ะ นั่นก็คือ
ใช่ การล่องแพนั่นเองค่ะ นี่เลย
นะคะที่นี่นะคะก็คือสถานที่ที่แบบ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจด้วยเนาะแล้วก็
พักผ่อนจริงๆ
ใช่ แล้วมีกิจกรรมมากมายหลายๆอย่างนั่นก็คือที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่นะคะ ชื่อริเวียร่าวิลล่ารีสอร์ทนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนั่นเอง อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเลย
ค่ะเดินทาง มาแป๊บเดียวค่ะ มาพักผ่อนที่นี่ก็คือได้ทำกิจกรรมด้วยและได้พักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะ
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวตามพวกเราทั้งสองคนไปดูกันได้เลยค่ะว่ากิจกรรมนี้จะสนุกแค่ไหนไปเล
ไปเลย
ย ความนะอุ้ยกูกลัวว่ะ
ไม่คว่ำหรอกพี่
ไม่ค่อยค่ะ
อุ้ยกูกลัว
ไม่คว่ำหรอกพี่
ค่ะจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ก็จะอยู่กันที่เขื่อนค่ะขุนด่านปราการชลนะคะ เพราะว่าที่ รีสอร์ทริเวียร่ารีสอร์ทนะคะเขาก็จะมีบริการมารับพวกเรานะคะ จากหน้าบ้านเลยค่ะ เพื่อที่ไปที่เขื่อนเนาะ
แล้วก็ล่องแพมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ ระยะทางนะคะ 14 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
ล่องมาเรื่อยๆเลยจนถึงหน้าบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็สามารถขึ้นหน้าบ้านเราได้เลยค่ะ
แล้วคือเขาบอกว่าที่นี่นะคะ ก็เป็นน้อยมากที่จะมี รีสอร์ทหลาย ๆ รีสอร์ทนะคะทำแบบนี้เนาะไม่สามารถแบบที่จะขึ้น
ใช่
หน้าบ้านอย่างนี้ได้เนาะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ล่องแพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ สนุกมากเลยค่ะใช่
โอ้แบบแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะทุกคน
ใช่เพราะว่าที่นี่เขามีเสื้อชูชีพให้มีหมวกให้ด้วยใช่
ค่ะแล้วก็ลำธารที่ลงมาก็คือไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะก็คือปลอดภัยอยู่ที่เขาก็มีการ
ใช่ ชิวๆเลย
safe zone ให้เราเยอะมากจริงๆใช่
ใช่มีคนนั่งไปด้วยนะคะพี่ที่เขาดูแลความปลอดภัยให้เรา
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงหน้าบ้านของพวกเราแล้วเนาะเฮ้ย
หน้าบ้านเราแล้วล่องมาถึงขึ้นหน้าบ้านเลยโอ
รู้สึกแบบพ้อตัวถ้าสมมติแบบไปเล่นน้ำตัวเปียกมาอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าบ้านได้เลยไม่ต้องแบบตัวแฉะแล้วเดินโอ้ยไกล
อืม ใช่ อาบน้ำเลย
ใช่
เออ เดี๋ยวที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีกิจกรรมแค่ล่องแพนะเขามีอย่างอื่นด้วยมีการขับ
อืม
ATV ด้วยไปไหม
อุ้ย อยากเล่น
ได้ถ้างั้นไม่ต้องรอช้าค่ะไปเล่นกันเลย
อยากเล่นอ่ะ เอาเข้าไปเลย
ไป
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะกำลังนั่งรถกันไปที่สนาม ATV ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพวกเราสองคนจะสนุกกันแค่ไหนแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้าน RATV ค่ะและจุดนี้นะคะเป็นจุดที่เราเนี่ยจะมารับรถนะคะเพื่อไปขับ ATV กันด้านในเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่สตาฟนะคะก็ขับนำทางเราไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะสวยแค่ไหนนะคะไปกันเลย
ใช่ ใช่ค่ะไปกันเลยค่ะ
วิดีโอ
ค่ะระหว่างทางที่เราขับ ATV มานะคะพี่ๆเขาก็พาเรามาดูน้องๆค่ะน้องกวางนั่นเองเต็มเลย
สำหรับผู้สนใจจะมาพักที่ริเวียร่าวิลล่า รีสอร์ท สามารถสอบถามรายละเอียดและจองห้องพักได้ที่ โทร 081-909-9890 ค่ะ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างโมโม่นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้โมโม่และรายการ Asia Morning ต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ